รู้จักตัวนี้ไหมครับ นี่เป็นหัวต่อก๊อกสำหรับเครื่องซักผ้านะครับ หลายคนคงยังไม่รู้ว่ามันใส่เข้าไปยังไงในหัวก๊อกน้ำนะครับ บางคนเนี่ยพยายามใส่ด้วยการเอามือกดเพื่อให้โอลิงมันแน่นนะครับ แล้วก็ฝืนที่จะขันน็อตมันเข้าไป แล้วสุดท้ายมันก็รั่วอยู่ดี เพราะว่าโอลิงสีดำเนี่ยมันไม่แนบกับหัวก๊อกนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือ เราต้องหมุนส่วนที่เป็นพลาสติกกับโลหะถอยออกมาก่อนนะครับ หมุนสัก 3-4 รอบก็ได้เนี่ยหมุนอย่างเงี้ย ไม่ต้องหมุนออกมาจนหมดนะครับ หมุนแค่นั้นแหละครับ 3-4 รอบก็พอ ให้เกลียวมันคลายออกมานะครับ แล้วโอลิงมันจะถอยลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ไปใส่ที่หัวก๊อกนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องออกแรงกดนะครับ ประคองไว้แล้วเราก็เริ่มขันน็อตได้เลยครับ ไม่ต้องออกแรงขันมากครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ เพราะก๊อกมันเป็นเหล็กหล่อ เดี๋ยวมันจะแตก มันจะบี้หมด พอมันแน่นพอประมาณนั่นแหละ คราวนี้จุดสำคัญก็คือเราจะมาหมุนพลาสติกมันกลับขึ้นมา เพื่อให้มันดันโอลิงแนบกับหัวก๊อก น้ำจะรั่วไม่รั่วก็อยู่จุดนี้แหละครับ เราก็ออกแรงหมุนและหมุนให้มันตึงมือเลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอาสายเครื่องซักผ้ามาเสียบแล้วก็เปิดน้ำ test ดู แต่ถ้ามันยังรั่วอีกนะครับ ก็ลองหมุนตัวนั้นแหละ เข้าไปอีกสักนิดนึง แล้วมันก็